วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ทางเข้าหมู่บ้านที่หมอปลาอยู่หมู่บ้านไม่มาก เห็นไหมฮะ นี่ ดูนะฮะดูไอ้พวกคนดังทั้งหลายมึงทำได้แบบป้ารัตนากูไหมเนี่ยคนดังเนี่ยคนดังลงพื้นที่เองวะเนี่ย เออเออเออดีดีป้าดี เออ เห็นไหมครับวันนี้ เราให้คนดังมาพัฒนาหมู่บ้านเลยไอ้พวกคนดังที่นอนอยู่มาช่วยพัฒนาหน่อย ป้า ป้า ทำความสะอาดนะไม่ได้สร้างความสกปรกนะ
ก็อย่าสั่งนะ
ก็สั่งป้าก็ต้องฝาดไง
เนี่ยเดี๋ยวความจริงจะบอกตำรวจมาที่บ้านกันเยอะเลย
เข้าใจยังเออ
ทำแบบนี้พี่ชายเรานะมีเพื่อนตำรวจเยอะเลย เขาแอบยิง
เร็วๆป้าเร็วๆฝนจะมา
มาใช่ทำไมเล่า
เอา มันก็ต้องทำความสะอาดนะป้า
เดี๋ยวชีวิตจริงเนี่ยจะคุยกับตำรวจหมดเลย
จะกินอะไรจะกินอะไรอ่ะ
พี่ไม่ต้องถามนะ
ปาดปาดอะไร เออให้ปาดไม่ได้ด่า
โอ้ยไม่ได้ด่าเลยนะเดี๋ยวความจริงจะบอกกับพระสงฆ์เทศในวัด
เออ
พระสงฆ์บอกมีอะไรให้ไปบอกนะ เขาเห็นความดีของเราไม่เคยเลอะเลือน
ปาดไปเลย
บ้าน บ้านเราอะเนี่ยนี่ตำรวจมากันเยอะเลย
กวาดเข้ากวาดออก
แล้วมึงพูดอะไรกันล่ะ
กวาดให้มันสะอาดไม่ใช่กวาดให้มันสกปรก
ไม่ต้องมาสอนนะอย่างนี้ดิตำรวจมายิงพระสงฆ์มาเออเออ
จะตบเลย ก้าวก่อน
บอกตระกูลบ้านเราเลยพี่ศักดินเพื่อนตำรวจเยอะเลย เขามาบ้านทีไรเขาก็กวักมือเรียก เรียกน้องๆพี่โนดหมดเลยพูดกันอย่างนี้อย่างนี้นะว่ามีปัญหาอะไรบอกเลยนะผมมีปืนเยอะ ทำอย่างนี้อย่างนี้ก็เยอะ บ้านเรานี่ตำรวจเยอะเลย หลายอะไรลูก
ป้า ป้า กวาดให้มันสะอาดไม่ได้กวาดให้มันสกปรกนะจ๊ะ
อย่ามาสอนกูนะโว้ย
เออ
เดี๋ยวเฮ้ยชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้นแล้ว
เออ
บ้านเรานี่ตำรวจมากันเยอะเลย
เอาบ้านหมู่บ้านเราก็ต้องมาสะอาด
เลย
ตบเลย
มาตบสิ
นักเลงนะ
นะพระบอกว่าจะเอาความจริงนะให้คนมาแอบยิงอ่ะ พระพูดเลยนะรัตนาใครกลั่นแกล้งเธอนะ รู้นะพระสงฆ์พูดกันหมดเลย ผมจะให้คนแอบยิงมันกันตายหมดเลย
นี่นะครับเป็นทางเข้าบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขา
ดีนะชีวิตจริงจะพี่น้องกูตระกูลดีทั้งนั้นเลยนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน
ยอยอ
นะฮะ วันนี้
มาที่บ้านก็เยอะเลยตำรวจ
อ่ามุมกว้างๆนะ นี่ฮะวันนี้เป็นวันดี ป้ามาทำความสะอาด เอฟ ซี เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี มา ข้างถนน <laughs> เอฟ ซี ยืนโบกมือนะฮะจอดรถข้างถนน นะพี่ๆนะครับตามหมู่บ้านก็
อ่า
เร่งทำความสะอาด
ไปสะอาดเลย
มาแหกปากสอนกูนะ เดี๋ยวที่ตักนี้เนี่ยมีเพื่อนตำรวจเยอะเลย บอกมีอะไรเขามาสั่งเราหมดเลยแล้วมีอะไรให้บอกนะผมจะแอบยิงเลย เป็นสิบคนเลยเพื่อนเพื่อนพี่ศักดิ์นิน เอ๊ะจะบอกความจริงให้พระสงฆ์พูดเลยวะ พระสงฆ์สั่งมากมายมหาศาลเลยกับเตอร์
อ่า นี่นะ เฮ้ย
เดี๋ยวมีคนมายิงแล้ว พระโดนใจทุกอย่างเลย มึงนะชีวิตจริงนะกูจะบอกพี่ศักดิ์นินนะ ตำรวจเยอะเลยเพื่อนพี่ศักดิ์นิน จริงนะ
ท่านไหนที่ท่านไหนที่มานะครับ
เพื่อนบ้านเยอะเลย
มาบ้านหมอปลาส่วนมากจี
โนดเยอะเลย
พี เอส จะเป็นตัดตรงนี้นะบางคนอาจจะหลงนะฮะ จี พี เอส อาจจะตัดตรงนี้แหละนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นสะพานนะ
วาดให้มันสะอาด
นี่ฮะ
ไม่ต้องมาใช้กูนะ
ฝั่งทางนู้นเป็น บ้านละโรงพยาบาลบ้านลาดนะครับ
เดี๋ยวความจริงก็จะเกิดขึ้นพระบอกกับเราเลยนะ
ก็มานะครับแล้วข้ามสะพาน
อะไรที่เป็นไร้กับสรัตนานะมันก็จะมีอะไรเกิดขึ้น
นะครับข้ามสะพานแล้วก็เข้าทางนี้ได้เลย
พระสงฆ์จะโดนใจให้คนมาแอบยิง
นะฮะ ข้ามสะพานแล้วก็เข้าทางนี้ได้เลยนะครับท่านสำหรับท่านไหนที่จะ เป็น เอฟ ซี ป้ารัตนาที่จะมาเยี่ยมนะฮะ ตอนนี้ป้าทำความสะอาด
แม่เจ๊เดี๋ยวกูจะบอกพี่ศักดิ์นินพี่โนดเลยนะมีเพื่อนตำรวจเยอะ
ไปช่วยเขาดึงย่างเลยไปช่วยดึงย่างก่อน ไปช่วยดึงย่างหน่อยเลย ไอ้ย่าให้แกไปดึงย่างช่วยเขาดึงย่างเลยย่างเนี่ย
ป้าป้า
ดูนะนะ
เฮ้ยไม่ต้องมาสอนกูกันนะกูทนไม่ไหวแล้วกูจะบอกเจ๊จุกเจ๊หนาในหมดเลย
โยโยโยเปิดดิ เปิดนู่นน่ะ ไป
มานี่
ไปดึงย่างก่อน
โอ้ยนี่เสียงอย่างนี้นะมานี่เดี๋ยวจะบอกให้พระสงฆ์ทำวิจารณ์ในวัดเลยนะ
ไปจุ่มมือกันจุ่มมือกันครับ
รถรถรถ
จับหมดเลยนะพระสงฆ์บอกนี้
เป็นเปล่า
หืม ไม่ไหวแล้วนะ กูปวดหลังมากแล้วนะ
ไปเลยอย่า
แม่งจะบอกเจ๊จุกเจ้าหนาอะไรมาโนด
ไปไปดึงย่า ไป
โอ้ยมาใช้กูอย่างนี้นะเดี๋ยวนะกูจะชีวิตจริงกูจะบอกกับพระสงฆ์เทศในวัดเลย มาบ้านกันทุกวันเลย
นี่ทางเข้าบ้านนะฮะ
พูดกันอย่างนี้ชีวิตจริงนะกูจะเล่าให้พี่ชายกูฟังเลยนะตำรวจ
ปาดป้าปาดเขาใช้มือกวาด เขาไม่ใช่ปากกวาด
มึงก็ไม่ต้องมาอาปากพูดละ
จะใช้มือ
ชีวิตจริงนะกูจะบอกเจ๊จุกเจ๊หนาดานในมโนดหมดเลย ตำรวจมาบ้านกันเยอะเลย เพื่อนพี่โนดออกตรวจเข้ามาแวะที่บ้าน เจ๊เนี่ยตำรวจอยู่เนี่ยเจ๊
ด่าด่า
กว่านะ
ด่าตำรวจท่านละ
ไปด่าเจ้าหน้าที่เขา
ปาก
เจ้าหน้าที่ได้ยังไงนั่นน่ะเขาเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยฮะ
ได้ไงป้า
เออกูไม่ไม่
ไปด่าได้ยังไง
ไม่กลัวอะไรหรอกนะ
เออไม่กลัวด้วย
เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ทำร้ายกาดอย่างพวกมึงหรอกนะ
เหรอ
พระสงฆ์เขาพูดเลยนะเดี๋ยวจะไปพูดให้พระสงฆ์เทศในวัด
ตายแล้วพวกเรานี่ร้ายกาจมากเลยเนี่ย พวกเรานี่ร้ายกาจมากเลย
นี่นะเนี่ยบ้านกูดีนะใหญ่โตมโหฬารนะ
อ่าปากให้เกลี้ยงจ้ะเขาใช้มือกวาดนะจ๊ะไม่ใช่ปากนะจ๊ะ
ตำรวจมาบ้านกันเยอะทุกวันเลย
เออใช้มือนะจ๊ะไม่ใช่ปากจ้ะ
มึงไม่ต้องมาใช้ปากปากกระเบือหรอก นี่นะชีวิตจริงกูจะเล่าให้ทางบ้านกูฟังหมดเลยนะตำรวจมากันเยอะเลย
ใช้งานหน่อยขี้เกียจบ่นนู่นบ่นนี่ไม่รู้อะไร
ไม่รู้อะไรบ้านกูเรียบร้อยกูไม่ได้มาทำแบบนี้อย่างนี้เลยนะ
เออ
อีปากอย่างนี้เนี่ยพระสงฆ์มันจะตายกันเร็ว
ที่บ้านทำไม่เห็นทำเลยอยู่บ้านหมอปลาเห็นทำที่ไหนอ่ะ
เอ้
กินกับนอน
ย ไม่อยู่อะไรกับใครเลยอีดอกเห็ด
เออ
บ้านกูนะตระกูลดีมากเลยตำรวจมาบ้านกันทุกวันเลย
เออ เห็นกินกับนอนนะป่าบอกอยู่บ้านทำ ช่างกล้าพูดเนาะ
กล้าที่บ้านกูกูทำเรียบร้อย
เออเห็นเห็น
พระสงฆ์พูดเลยนะใครทำอะไรมาบอกกูจะเทศในวัด
เห็นเก่งแต่ปากไม่เห็นมือใช้มือเลยเห็นใช้แต่ปากอ่ะแต่ปากอ่ะทำทุกวัน
อีนี่นะชีวิตจริงกูจะเล่าพี่สาวกูฟังหมดเลยและตำรวจด้วย
เออขยับทุกวันปากอ่ะ เออแต่มือไม่เห็นขยับเลย
ตำรวจมาบ้านกันทุกวันเลยนะเพื่อนพี่โนด พ่อเกิดมาแวะที่บ้านรถตั้งหลายคัน มาถามที่จุกนะใครร้ายผมจะแอบยิง
เหรอ
ควายละเอีย จะบอกเจ๊จุกเจ้านะ
กวาด ใบไม้เนี่ยเห็นไหมน่ะใบหญ้าน่ะ
โอ้มาเช่อย่างนี้นะชีวิตกูจะเล่ากับตำรวจ
เร็วๆเลย
เขาก็จะแอบยิงมึงเลยเพื่อนพี่โนดเนี่ยมาพูดเลย อะไรนะจะไร้กาจนะแน่นอน
เล่าตำรวจ โอ้เก่งว่าเล่าตำรวจด้วยเหรอ
พระ พระสงฆ์สั่งเลยนะถ้าใครไร้กาจต่อเธอไปเล่ากับตำรวจนะรัตนา ไอ้พวกนั้นก็จะถูกยิงตาย ป้าป้า
เดี๋ยวไปด้วย
ครับ
ครับ
ยังไงเก็บอันเดียวอันเดียวมันหนัก อ่ะ ไม่ต้องไปสวดเก็บขยะจะสวดอะไร
เออกูสวดเลยให้มึงตายกันนะ
ขยะยังไง
พระสงฆ์สั่งเลยนะถ้าใครมันทำบทอย่างนี้กับเธอนะ
เร็ว เนี่ยขยะเต็ม เร็วขยะเต็มช่วยหน่อย
รัตนาเธอเป็นคนดีนะบ้านเธอเรียบร้อย
อ่ะเดือ เดือ
เดี๋ยวนายมโนดมา
เร็วสิ
ไปเร็วหรอก
เฮ้ยช่วยกัน วักเอาวักมือช่วยเก็บขยะเลย
เออ เออเดี๋ยวตำรวจมา
มานี่ เนี่ย มาช่วยหน่อยเร็วขยะเยอะ
กูไม่ช่วยกันนะ
มาป้ามาหยิบขยะเร็วป้าเร็ว
ขยะเยอะเร็ว
มึงพูดอย่างนี้นะกูจะ
มาเร็วเก็บขยะตรงนี้เร็วมาเร็วคนเก่งเร็ว
จะคุยให้บ้านกูฟังหมดเลยนะตำรวจ
เร็วป้าเร็ว
คนเก่งคนเก่ง
มากันเยอะเลย
ช่วยกัน
เร็ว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 เก็บขยะเร็วป้าเร็วเก่งเร็ว
นี่คนเก่งแล้วจะดอกทองเออ
เก็บเลยป้าช่วยเก็บเลย
เจ๊ถึงชื่อหนามีแฟนเป็นตำรวจเยอะเลย
เก็บขยะ
เก็บขยะเร็ว
เนี่ยตำรวจแอบยิง
เก็บขยะใส่ถุง
เก็บเลย
มึงตายกันแน่
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเก็บเก็บเลยเก็บเลยอ่ะเก็บเลยเก็บเลย
ไอ้สัส มึงทำอย่างนี้กับกูนะกูทนไม่ได้นะกูจะบอกความจริงกับตำรวจเยอะเลยมาบ้านกันเยอะทุกวันน่ะ เขาบอกเขาจะแอบยิงเลย พระสงฆ์สั่งเลยรัตนามีอะไรนะนี่บอกผมผมจะเทศในวัด
มาเอามาเอาแค่เศษถุงพอ เศษก้าไม่เอา
แม่เย็ด เดี๋ยวความจริงกูเอาเรื่องแน่เลย
อ่ะ เก็บไว้เก็บใส่ถุงเลย เก็บใส่ถุง
มากันแล้วเหรอแอบเรียกกวักมือเรียกเด็กมึงตัวจริงกันเนี่ย
เออช่วยเก็บ ช่วยเก็บก่อน
คนที่เฮียพระสงฆ์บอกให้มาบอกเขาจะเต้นในวัด
เก็บเลย
มึงเอาถุงอะไรมาทิ้งกันเนี่ย
ไม่เก็บใส่ถุงด้วยขยะ
โอ้โหไอ้แม่เย็ด
เออทำไปบ่นไปประสาทแดก
มึงนะอย่างนี้นะความจริงกับตำรวจเยอะเลยมาบ้านกันอ่ะ
ช่วยเก็บเอา เอาใส่
กูไม่ทำแล้วนะกูไม่ไหว
มาเนี่ยมาเงี้ยมาเงี้ยอีก
มามานี่ต่อป้ามาเดินมาเรื่อยป้า
มาเงี้ย มาเงี้ยมาช่วยเก็บ
ไอ้แม่เย็ด
มาเร็วเร็วนี่นี่เพียบเลย
มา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 
มึงนะความจริงกูจะบอกกับตำรวจ
มามา
มามาป้า
เล่าให้ฟัง
เป็นคนดังก็
มาป้ามา
หมดเลย
ต้องทำงานได้
มาเร็ว
มึงมาใช้อะไรกูล่ะ
มาเร็วมาเร็ว
มาดิ เอายังยังยัง
แยกความจริงกูจะบอกพี่ศักดิ์นินเลยนะ
เดินมาเดินมาเนี่ยน่ะข้างหน้าน่ะ
มีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
เร็วเร็วเร็ว เอาเร็ว
ไม่ต้องมาลักมาลักควายดองให้ตายเร็วเลยนะ
เก็บขยะนี่
กูจะเดชะนามสวดแล้ว
ป้า
เร็วเร็วเร็วนั่นน่ะข้างหน้า
สับเลย
เร็วเร็วเร็ว
นะ
เร็วเร็วเรียบเรียบเลย
เนี่ย เร็วเรียกก้มหยิบดิ
เดี๋ยวกูจะเอาอะไรแทงหน้าเลยนะ
ช่วยเก็บสิป้าอย่างนี้นะ
กูจะลีลานะมึงเฮี้ยกันอย่างเงี้ย
เออ
เก็บเลย
เร็ว
จะกลับแล้วจะจะช่วยไหมเนี่ย
เฮ้ย ไอ้แม่ไอ้เจ๊ กูทนไม่ไหวกูจะบอกทั้งบ้านกูหมดเลยมากันเยอะเลยตำรวจ
เก็บแล้วเนี่ยเสร็จ
วันวันนึงมาคุยกับพี่โนดที่บ้านน่ะ
เก็บแล้วมองไม่ปากเก็บเลย
แม่เย็ดมึงเนี่ยระยำอย่างนี้จะสวดให้พระทำโทษอย่างหนักเลยนะ
ด่าแต่ก็ทำนะ
ๆเออทำ
ด่าแต่ก็ทำบ่นแต่ก็ทำนะฮะ
สั่งเลยนะใครทำอะไรมาบอกผมจะเต้นในวัด
บ่นไป คือทำไปด่าไปบ่นไปน่ะสไตล์ของแก
เอาพวกเศษถุงป้าเอาพวกเศษถุง หญ้าไม่ต้องใส่ไป
มึงไม่ต้องมาใช้กู
นี่นี่นี่ใส่ไปใส่ไป
เอ๊ะกูจะบอกทั้งบ้านกูหมดเลยนะเพื่อนพี่โนตำรวจเยอะเลย
เพียบเลยขยะเพียบเลย มาไปตีที่คุณบ้างตรงไหนอีกอะ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกูจะเอาอะไรปาหัวเลยนะ
เจ๊ถือสอบไป
ใช้แบบนี้นะ
ใช้อย่างนี้แหละเจ๊
ป้าถือกระสอบไปด้วยป้าถือกระสอบไปด้วย
นี่แหละ มึงไม่ต้องมาใช้กูนะอีดอกทองไอ้แม่เจ็ด
เออเร็วๆป้าป้าเร็ว
กูจะสับนะชีวิตจริงนะ
สิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้
จ้ามา
ไม่ตายเลย
มามามานี่
พูดยังไงวะ
มา
เก็บไก
เฮ้ยมึงต้องมาใช้กูเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูจะบอกพี่โน
เก็บสิ
นี่ไง
เดี๋ยวมึงซื้อขนมก่อนเอาแตงโมเปล่า
ขวดป้าเก็บขวดเลย
กินแตงโมเปล่ากินแตงโมเปล่า
เฮ้ยกูไม่กินละกับบ้านกูเยอะเลย
เดี๋ยวซื้อเลี้ยง โอเคไม่ต้องแดก
มึงก็ไม่มึงก็หน้าด้านนะมามาพูดทำไมล่ะให้ตายเร็วเลย
เนี่ยป้าขยะป้าเก็บเลย
มึงไม่เอากูฟังหมดเลยเพื่อนกูมี
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ
มีแฟนเป็นตำรวจเยอะเลย
โอเค
เดี๋ยวไปช่วยป้าเก็บขยะก่อนแล้วกันเนาะแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
หน้าด้าน เหี้ยทุกคนเลยนะเดี๋ยวจะบอก
Subscribe ให้กันด้วยนะครับในทุกช่องทางนะครับ นะฮะถ้าที่เป็น เอฟ ซี ป้ารัตนาก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ นะครับ
มา
ไอ้
บ๊ายบาย
เจ๊
ไอ้มาขวางอะดิ
สวัสดีฮะ